ก็มาอยู่กันใน map Roblox เอ้ย ในเกม Roblox map Blox Fruits กันอีกแล้ว เรามาอยู่กันในเกาะเดิม เกาะแมกมา แล้วเราก็จะมาฟาร์มต่อ จาก 341 ก็เราฟาร์มต่อมาแล้วอะไหนไปดูเกาะลิงซิสุ่มได้หรือยัง เราจะพิมพ์ดีๆใส่นะ เราจะได้ผลน้ำแข็ง เราต้องการผลน้ำแข็ง ถ้าเราไม่ได้ผลน้ำแข็ง เราก็จะโจมตีคนขาย เกลือ เสียงไม่มีอีกแล้ว ไม่เป็นไรเสียงไม่มีเนี่ย เสียงในเกม Blox Fruits มันไม่มีอ่ะ เสียงในเกม Blox Fruits ไม่มีจริง จริงๆนะเนี่ย จริงของเทเลยนะ ไม่มีจริงนะ ตึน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 โอเคมาถึงเกาะลิงแล้วอย่าบอกนะเซิร์ฟเดิม ไม่ใช่เซิร์ฟเดิม17 นาทีว้าตีบอสเล่นดีกว่า ยังไงก็ตีบอส3 ทีตาย ตีง่ายจะตายบอสเนี่ยไหนลงไปดูดิ กล่องเกิดหรือยัง เอายัง เต้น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 ขึ้นก็ยากอ่ะปังเกิดหรือยังเกิดหรือยังหน่วยสิบร้อยพันหมื่นแสน 155,416 เต้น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 และคือถามหน่อยเถอะถ้าเราไปโลกสองได้แต่เราก็ต้องฟาร์มเงินม่วงอยู่ดีให้ถึง 3,000 ด้วยเพราะเราจะต้องสุ่มอะไรนะเอาสุ่มเผ่า ให้ทายเราได้เผ่าอะไรมากที่สุด เผ่ามิงกด1เผ่า ไอ มนุษย์เงือกกด2เผ่า อะไรนะ เผ่าสกายเปียกด3มา เดี๋ยวคลิปหน้าเราจะมาเฉลย โอเครับ quest ไปตอน quest เสร็จ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยหยุดดิหยุดดิเฮ้ย เฮ้ย เฮ้ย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  พัง เรียบร้อย พังแล้ว ยังไงพังแล้ว ยังไงก็พัง แทมแท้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 แทมแท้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 แทม ทีดีเฟนเอกอริลลา แทมแท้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 แทมแท้แท้ แท้แท้แทม เจเจใครมันเอาอะไรมา เดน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  โอ้คงอีกนานแหละ ไปฟาร์มที่เกาะไอ แมกมาต่อดีกว่า เทมดูแชงก่อนไม่มี เอาอยากโดนนะ ดีนะไม่ได้เปิด VP นะ หมู่บ้านแมกมา วิลเลจ แมกมาวิลเลจเจอ แทมแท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 อู้ตาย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  เอ็ม เอ็ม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  รัม รัมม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 ัม บัมบัมบรุรุม บรุรุมบมบมบรุรุ รุมระรุมบรัมบัม มัม มามามัมมัม เดนเดเดเดนไอ้บินมาตรงนี้ทำไมเนี่ยโอ้ยตายตายตาย เกือบตาย เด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 ตายตายตายเพราะ NPC ฉันตายเพราะ NPC พลเอกอาคาอิยุทอยู่ไหมไม่อยู่ เขาเจอเอา รำเอือ ใครนะ โอ้ไม่ทงไม่ทำไปละคุยนะโอ้ แต่โอ้โหใครมาตีอีก ไหนไปดูซิก่อลิง ไปแล้วโอ้ไอ้นี่ ขอผล
ยังไม่ทำเลยเดี๋ยวไม่มีอะไรทำ ยังไม่ทำเดี๋ยวไม่มีอะไรทำ เดี๋ยวว่างจัด ตอนนี้งานเยอะ ถ้าทำเดี๋ยวไม่มีอะไร ไม่มีงานทำ แต่ทำเยอะๆเดี๋ยวมีงานทำ
ฮะ โอ้ยังไม่เลยนึกว่าเลยเกาะ นึกว่าเลยเกาะลิงไปแล้วแววแวว Tell your level
เก็บ
ไหนดูซิมาได้หรือยัง
ของลูก
รอกันต่ออีก9 นาที อันนี้เราไม่ได้ฝุ่นเรายังไม่ได้อะไรเนี่ยใครอะ ใครดูผลอะ ผลละ ผลดาร์ก ไหนลองสุ่มดูดิ สุ่มได้ยัง อะไรนะขอดูใหม่ดิ อีก การแลกเปลี่ยนเสร็จสมบูรณ์ คือยังไงอะ อ้าว ทำไมได้ผลเนี่ย เดี๋ยว โอ้รอดตาย ผลแสง <laughs> ผลแสงสำรองสิรออะไรล่ะ จัดเก็บ <laughs> ว้า ว้า โดนหลอกพวกเกอะพวกเกน่ะโดนหลอกแล้ว <laughs> ของดี โอเค วันนี้ก็ประมาณนี้แหละ บ๊ายบาย